ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Money Hero ค่ะ เรามาร่วมสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมๆกันกับช่อง Money Hero นะคะ และเจอหน้ากันแบบนี้ทุกท่านอยู่ในช่วงของเล่าข่าวหุ้นกับชูก้าปณิตาค่ะ ข่าวหุ้นที่นำมาฝากกันในครั้งนี้นะคะ บอกเลยว่าใครไม่ดูพลาดแน่นอนค่ะ เพราะว่าเรานะคะจะคัดมาแต่เนื้อเนื้อไม่เน้นน้ำนะคะ โดยนะคะช่วงท้ายปีแบบนี้นะคะ เป็นโค้งสุดท้ายเนี่ยจะเห็นว่าหลายสำนักข่าวเลยเขาจะนำเสนอข่าวในส่วนของปี หกห้า กันมาออกมาแล้วนะคะ เราเนี่ยก็เลยไปคัดธีมของการลงทุนนะคะ ที่ผู้เชี่ยวชาญเขาได้ให้ไว้ เอาแบบสั้นๆง่ายๆได้ใจความ เดี๋ยวเราไปดูข่าวนี้กันเลยค่ะ สำหรับข่าวนี้นะคะ จะพามาดูแนวทางรวมถึงกลยุทธ์ปีหน้านะคะ โดยสี่ผู้เชี่ยวชาญที่เขาได้แนะนำไว้ และจะเป็นการสรุปแบบสั้นๆค่ะ ไปดูกันเลยนะคะ คนแรกค่ะ คุณเทิดศักดิ์ทวีธีรธรรมนะคะ เป็นผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการสายงานวิจัยของบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสค่ะ เขาแนะนำนะคะว่าให้ทยอยสะสมหุ้นที่กำลังฟื้นตัวจากในเรื่องของโควิด และได้รับอานิสงส์จากในธีมของการเปิดเมือง เช่น กลุ่มธนาคารพาณิชย์ ค้าปลีก ส่งออก และอสังหาริมทรัพย์ค่ะสองนะคะ คือคุณมงคลพ่วงเพตาค่ะ เป็นผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์กลยุทธ์การลงทุนของบริษัท เค ที บี เอส ที เขาแนะนำทั้งหมด สาม ธีมการลงทุนค่ะหนึ่งนะคะ แนะนำเป็นธีมเดียวกันนั่นก็คือหุ้นที่กำลังฟื้นตัวจากโควิด สิบเก้า เช่น กลุ่มท่องเที่ยว โรงแรม ธนาคารนะคะ แล้วก็สองเนี่ยมองไปในส่วนของหุ้นที่เป็นกลุ่มของเทคโนโลยีค่ะ เพราะเขามองว่านะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ย จะเป็นช่วงของการเปลี่ยนผ่านเทคโนโลยีหลายๆอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ห้าจี ที่เข้ามามีบทบาทมากขึ้นนะคะ รวมไปถึงกระแสของรถไฟฟ้า ยานยนต์ไฟฟ้าต่างๆที่เข้ามาด้วย และธีมที่สามนะคะ คือธีมของกัญชงค่ะ โดยนะคะจะต้อง จับตาดูค่ะว่าบริษัทใดนะคะจะสามารถประสบความสำเร็จในธุรกิจดังกล่าวนะคะ ซึ่งมันก็จะเป็นปัจจัยสนับสนุนการเติบโตได้ต่อไปค่ะ คนที่สามนะคะ คือคุณเบญจพลสุทธิวานิชนะคะ ท่านเป็นรองกรรมการผู้จัดการหัวหน้าฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์ของบริษัทเอเชียเวลค่ะ เขามองธีมการลงทุนปีหน้าเป็นทั้งหมด สี่ ธีมค่ะ หนึ่งนะคะ คือหุ้นที่อิงกับการเปลี่ยนผ่านเทคโนโลยี ห้าจี สองนะคะ คือหุ้นอุตสาหกรรมยานยนต์ที่ฟื้นตัวค่ะ สามนะคะ คือหุ้นที่อยู่ในส่วนของภาคการส่งออกที่สามารถเติบโตได้อย่างต่อเนื่อง และสี่นะคะ คือหุ้นที่ได้ประโยชน์จากดอกเบี้ยขาขึ้นค่ะ และคนสุดท้ายนะคะ คือคุณชัยพรน้อมพิทักษ์เจริญค่ะ เป็นกรรมการผู้จัดการสายงานค้าหลักทรัพย์นะคะ ของบริษัทบัวหลวงค่ะ แนะนำให้ถือหุ้น หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ โดยแบ่งเป็นสหรัฐ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เวียดนาม สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จีนและอื่นๆ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ หุ้นไทย สิบสองเปอร์เซ็นต์ ค่อนข้างบอกละเอียดเลยนะคะ บอกเป็นเปอร์เซ็นต์ โดยที่เหลือนะคะให้ถือเป็นทองคำ สิบเปอร์เซ็นต์ ทัชเพื่อการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์หรือกองหลีดนะคะ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่แนะนำนะคะเป็นกองหลีดต่างประเทศ เพราะว่ามีความหลากหลาย แล้วก็มีธุรกิจใหม่ๆที่น่าสนใจมากกว่านะคะ โดยนะคะนี่ก็เป็นคำแนะนำที่เรียกได้ว่าคัดมาแต่เนื้อๆทั้งนั้นเลยของสี่ผู้เชี่ยวชาญค่ะ โดยนอกจากนี้นะคะ หุ้นกลุ่มที่มีการถูกแนะนำโดยภาพรวมของปี หกห้า ที่สำคัญเลยเนี่ยคือกลุ่มโรงพยาบาลค่ะ เพราะว่าเป็นกลุ่มที่จากสถิตินะคะให้ผลตอบแทนที่ดีนะคะ ท่ามกลางเงินเฟ้อที่สูง เช่นเดียวกันกับอีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มค้าปลีกค่ะทุกคนที่สามารถส่งต่อต้นทุนสินค้าไปยังผู้บริโภคนะคะ แล้วก็กลุ่มสถาบันการเงินที่ได้ประโยชน์จากแนวโน้มอัตราดอกเบี้ยนะคะที่มีการปรับเพิ่มขึ้น นอกจากนี้นะคะ ก็เล็งเห็นไปในส่วนของกลุ่มนิคมอุตสาหกรรม เพราะได้อานิสงส์นะคะ จากการย้ายฐานผลิตจากจีนมายังไทยค่ะ จากประเด็นในเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์ระหว่างสหรัฐกับจีนนะคะ รวมไปถึงกลุ่มเทคโนโลยี เพราะว่าธุรกิจเนี่ยสามารถต้านทานกับการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ได้สูง แม้ราคาหุ้นหลายตัวเนี่ยจะมีการปรับไปแบบค่อนข้างที่จะร้อนแรงแล้ว แต่ว่าในส่วนของ valuation ของตัวหุ้นเนี่ยก็ยังมีสูงอยู่เช่นกันค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นภาพรวมแล้วก็เป็นธีมที่แต่ละท่านนะคะได้ให้ไว้ทั้งหมดสี่ท่านค่ะ ก็ลองไปศึกษาแล้วก็ลองปรับใช้ให้เหมาะสมกับตัวเองดูนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรอาจจะเป็นแนวทางให้หลายๆท่านได้ ยังไงนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้คลิปนี้ค่ะ ที่สำคัญนะคะ หากต้องการสนับสนุนเพิ่มเติมใน อาร์ เอ ซี เดนด้านล่างคลิปนี้ได้เช่นเคย แล้วก็ใครอยากจะคอมเมนต์อะไรนะคะ คอมเมนต์มาบอกกันด้านล่างคลิปนี้ได้เช่นเคยค่ะ